ไปบิดนิดหน่อยก็จวดไปนะ
โอ้
เออ
เราจะมาเจออีกหนึ่งเคส ซึ่งเป็นรถซาเล้งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับผมอยู่สกลนครเหมือนกัน ปัญหาของรถก็คือเป็นยังไงก็พอมันร้อนไว้ดียังก็
มันร้อนไว้
เครื่องนี่บ่
เครื่องนี่ตัวนี้
ขับไปสิร้อนไว้
ก็ไปร้อนไว้
แล้วก็ความแรงเป็นไงเนี่ยรู้หรือเนาะ
มันบ่มันบ่มันบ่เร็วนะแบบว่ามันมันเป็นอืดๆนะ
มันมันอืดๆบิด
มันอืด
เออ
บ่มัน
มันอืด
เออ
มันบ่ลื่นไหล
ก็เลยมาเราจะเริ่มใส่เลยมาพ่อเขา
เราอยากมาทดลอง
ฮะ
มาเขาเปิดมึงนี่ละเปิดมึงน้ำมันเครื่องไอ้เปิดเองบ่
มี มีแล้วขันมือ
โอ้
เอามาแล้วคันที่ใส่เมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะลอง โอเค เราจะลองสตาร์ทเครื่องนะครับ
นี่
ดูดูพ่อด้วยนะครับ
จันเด้อ
ก่อนใส่ใช่ไหมคะ
ปิดก่อน
เครื่องว่างยังเกียร์ว่างยัง ว่างแล้วโอเคเดี๋ยวเราก่อนใส่นะดูเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่อง จะประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ
มามาใกล้ผมจะบอกวิธี มันจะดึบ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 นะครับ อันนี้ เสียงก็ดีก็ไม่ใช่ว่าเสียงไม่ดี แต่ผมถามว่าพอเติม JET แล้วท่านคอยดูเสียง นะครับเสียงนี้มันจะเรียบขึ้นแล้วก็แรงขึ้นอีกให้เห็นเลยนะครับมาเติมยังไงเติมแบบนี้ปิดเครื่อง เติมเส้นนี้เลยครับ เนี่ยละโหลดนะ ดำเลย
มันสองเดือนเนาะมันเรียนรถบ่เศร้า
โอเคเหมาะสำหรับรถที่ใช้งานหนัก
แม่นนี่ใช้งานหนัก
ครับเหมาะสำหรับรถใช้งานหนักเลย
อันนี้ใส่งานหนักสุดๆเลยนี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนขยัน
แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่รถร้อนไวได้หมด
คนขยัน
เพราะว่า มันป้องกันการเสียดสีลูกสูบอยู่แล้วตัวนี้เขาเรียกว่าสารเคลือบนะครับไม่ใช่สารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องนะครับสามารถเติมได้ทันทีโดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
มันจะเฮ็ดให้เครื่อง
นะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกครับเพราะมันจะไปเคลือบลูกสูบเลย
เพราะเพิ่นไทย
นะครับมันเคลือบลูกสูบเลยนะครับอ้าวเทลงตรงนี้แหละ
จะไหลออกเบิดเลย
เอาละ เราเทลงตรงนี้แล้วนะครับเทให้หมดเลย ปริมาณสามสิบมล เติมให้หมดครับนี่คือมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนี่คือสามสิบมล
กำไรก็บ่ได้เห็นบ่
โอเค
บ่
จ้ะมันพอดีแล้ว
ครับ
มันพอดีแล้วเพิ่นเฮ็ดมาพอดี
มันพอดีแล้วอ่ะ
ทำมาพอดี
เกินกำหนดบ่ได้เห็นบ่
อ่ะเจ้าของเก็บไว้เป็นตัวอย่าง
พอดีกับขนาดของเครื่อง
ถ้ารถไถเฮานี่นะอีตอกอีแตกนี่ใส่ได้เบิดถ้ามันบ่แห้งมันมันฝืดมันอืดนี่
มา อ่าหลังจากนั้นเราก็ปิด อ่านะครับเราจะเบิ้ลอยู่กับที่ประมาณ สองนาทีถึงห้านาทีแล้วก็จะให้เจ้าของไปขับเลยนะครับแล้วเขาจะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการใช้รถเป็นไงอ่ะเราสตาร์ทก่อน
แล้วแล้วแล้ววนมาอีก วนมาอีกทีนี่เด้อ
ครับ เดี๋ยวเราจะนิ่งสักพักหนึ่งนะครับ
ขี่ขี่ไปอ้อมบ้านเฮานี่ล่ะไปหมู่นี่ล่ะไปบ้านใหญ่บ้านบ้านน้อยนี่
ทีนี้ เสียงเครื่องยนต์นะครับพอเราเติมเนี่ย
ในบ้านมีงานศพสองสองที่
นะครับเดี๋ยวมันก็จะนิ่มขึ้น
คนหนึ่งคนหนึ่ง
เออนิ่มขึ้นแล้ว
มันจะนิ่มขึ้นนะครับ
ล่อล่อล่อ
ฟังเสียงแล้ว
เสียงเริ่มนิ่มขึ้นแล้ว
เฮ็ด
อ่าแล้วก็
ศพ
รู้สึกว่าเครื่องเบาด้วย เสียงเบา หลังจากนั้นเราก็บิดดูนะครับ เครื่องยนต์ก็จะแน่นนะครับแล้วก็เราจะบิดแช่ไว้นะครับสองนาที ตรงนี้นะครับ ลูกสูบจะทำการเคลือบในขณะที่เราบิดอยู่กับที่ถ้าคุณไม่วิ่งนะ เราเราบิดอยู่กับที่เงี้ย สารเคลือบมันจะเคลือบลูกสูบเลย
ก็สิเรียน
ครับมันจะเคลือบแล้วครับช่วงนี้
สิเรียนของมันเลย
อ่ามันจะเคลือบเข้าไปในขณะที่เสียดสีกันนะครับมันก็เคลือบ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  แล้วก็บิดไว้สักพักนะครับ ครับเห็นไหมเราก็ผ่อนดูนะครับ บางทีเราผ่อนเหมือนเครื่องมันจะดับเลยนะครับ บางคันเนี่ยเฮ้ยมันเงียบจนเหมือนเครื่องเราจะดับเลย
เซี่ยวกับขี่อ้อมบ้านอ้อมเมืองมากก็กลับมานี่อีกเด้อ
ใช่ไหมครับ นี่นะครับ
ก็
จ้ะ
อ่า
ลองเด้อ
ไม่
ลองเนาะ
ไปลอง
อืม
โอเคทีนี้
ฟังเขาลองแล้วเขาฟังเสียงนะ
เดี๋ยว เจ้าของ
ฟังเสียงนำ
จ้าฟังเสียงแล้วก็สังเกต
เจ้าของเขาจะไปลองไป
มัน
การบิด
ลองสักสองกิโล
มันสิอยู่ในมือในอกในใจเฮานี่ล่ะเรารู้เฮาสิรู้ทันทีเลย
อ่ะไปลองจากสองกิโลไปขับมา โอเค อ่าดูไป
โอ้คือไปสีสีไปไวๆเถอะล่ะโอ้ย
เลยนะ เออ จะรู้เลยนะ อ้าวหลังจากไปขับมาแล้วเติมเมื่อกี้เองมาพี่สมบัติเข้ามา
บ่เคยเรียนฮอดแปดสิบ
ดีบ่
ฮอดเก้าสิบเนาะ
รู้สึกดีบ่
นะ
ขนาดซาเล้งนี่
รู้สึกว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่ามือไหลดีบ่
เออ
ไหลดีอยู่
ลื่นไหลเนาะ
มันจูบมือเจ้าๆไป
แต่เบิ่งมื้ออื่นเช้าเจ้าสิเจ้าสิออกตัวง่ายบ่เจ้าค่อยมาบอกให้ฟังเด้อ
ทางจุดทางจุดจุดไปฮอดบาคำหน่อยได้หมด
โอ
ติโอ้คือเร็วเด้
้
ว่าทางให้
เออ
ถึงบันคำสะอาด
เบิดเนาะ
ถึงบันคำสะอาด
โอ
แรง
คือ
ดีไหมคะแรง
้
แรงมาก
ไหมคะ
แรงเนาะ
โอ้
อืมแรงดีอยู่แมันบ่
สุดยอดเลยค่ะ
เห็นผลทันที
อืมสุดยอด
เห็นผลทันที
สุดยอดเจ็ดเลยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เออผมจะพอใจไหม
เข้าใจ
โอ้พอใจพร้อม
เข้าใจ อืม
บิดดีออกดีแล้วนะวันนี้เนาะ
ออกดี
ออกตัวง่าย
แล้วก็เครื่องอาจจะไม่ร้อนเท่าเดิมแล้วเครื่องอาจจะไม่ร้อนเท่าเดิม
บิดบิดหน่อยๆก็ไปทางแห้งนะ
บัดนี้เซียว
บิดออกง่ายบ่บิดขึ้นคู
ให้ ขั้นแม่นหยังกะแนะนำคนให้ให้เพิ่นหูจักนี่เด้อค่ะเพิ่นรถเพิ่นมีปัญหาอืดอาดอืม
อืม ดีเลยเด้
อืมดีดี
ให้เพิ่นให้เพิ่นมาเอา
เออ
อืม
นี่อืม
แบบว่า
อืม
บิดหน่อยๆก็จวดไปนะ
โอ
เอ้อน่ะ
ก่อนก่อนใช้เป็นไงงะก่อนใช้เมื่อกี้รู้กันแล้วเนาะว่ามันอืดเนาะ
เออมันอืดมันมันไวไวคล่อง
อืมบัดนี้เร็วแล้ว
ลื่นไหลบ่
อืมลื่นไหลว่า
นี่นี่
สุดยอด
บิดหน่อยๆก็
มีแต่หน่อยก็พุ่งเลยโอ้สุด
พังจวดเด้อพุ่งเลย
โอ
ยอดเยี่ยมเยี่ยมเกตเยี่ยม
้
ใส่เกียร์หนึ่งแปน
สุดยอดค่ะ
ลองเรื่องเนาะ
อืม
เออโอ้ยกล้อเลยเหรอ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่มันร้อยห้าสิบบาทเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้โห
อืม
แมน
โอ
คุ้มไหมคะคุ้มไหมคะ
เพิ่น้
สุดยอดเลยแมนเลยแมนน่ะ
เพิ่นบอกว่ารถเพิ่นอืดเพิ่นอยากได้จังสีมานานแล้ว
แมนน่ะ
เออ
ก็เลยพอดีมีตรงนี้อ่ะ
อืม
โอ
มีเจต
โอ้
้
อ่า
เจ็ดแก้ไขได้เลยติดต่อเลยติดต่อคุณสมบัติติดต่อคุณอะไรเนี่ยคุณพี่เลย
มีบริการ
คุณสมานเลย
เออคุณพี่สมานคุณพี่
อืม
อ่
สมบัติ
อืม
าค่ะ
ติดต่อเลย
มีให้ค่ะ
ทุกคน ทุกคนยังรอเจ็ตอยู่นะคะ
สุดยอดเลย โอเคขอทุกชาวเจ็ตทุกท่านนะครับเตรียมตัวนะครับพบกับความ อลังการของคำว่าร้อย
อ่าลงไล่ลงเฟซไปเลย
อืม โอ้
โอเค
เออ ลง YouTube ไปเลยสุดยอด
อะ
เออสุดยอด
เกตค่ะ
สุดยอดเลย